จุกหน้าอกแน่น แล้วก็เจ็บตรงซี่โครงก็เลยซื้อกินแผงหนึ่งอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้น อายุหกสิบสี่เป็นแม่บ้านมันมีจุกหน้าอกแน่น แล้วก็เจ็บตรงซี่โครงตัวก็จะบวมๆแล้วก็ไอด้วยต้องลุกขึ้นนั่งอ่ะนอนไม่ได้อ่ะพอตื่นมาก็รู้สึกจุกอีกก็นั่งอีกกินยาหอมมั่งยาหมองทาท้องมั่ง
แล้วดีขึ้นไหมคะ
ไม่ดี
โต๊ะเจอ Livplus จากไหนคะ
จาก TikTok เนี่ยมีหลายๆคนนะนะท้องใหญ่กินอะไรก็แน่นอาหารไม่ย่อยอะไรเงี้ยพอหายท้องก็ยุบลงก็เลยซื้อกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดแผงหนึ่งอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นจุกหน้าอกเจ็บซี่โครงไออะไรก็หายหมดเลยมีแรงปลูกต้นอะไรต่ออะไรได้หมดแล้วนั่นน่ะ
จากเมื่อก่อนที่แบบ
นั่งมองจะลุกลุกไม่ไหวพอไปนั่งทำทำอะไรแน่นทุกวันนี้กินอะไรก็ไม่อืดไม่แน่นไม่เพลียถือศีลอดได้ทั้งเดือนกินเถอะคนที่สูงอายุอายุเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ